สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม OnePieceFightingFath อ่าก็อืมเดี๋ยวออกก่อน <laughs> เอออ่าตู้แครอนมาแล้วนะแครอน อ่า ร่างโซ ร่างโซนี้ ต้องมีแปลงร่างแน่นอนนะผมเชื่อต้องมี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 อยู่แล้วมีแล้วอ่าร่างโซแล้ว อือฮึ แครอน เดี๋ยวผมมารับของฝันนี้ก่อน แครอนนี่เป็นเผ่าอะไรนะ เออนึกออกแล้วเผ่ามิง <laughs> เผ่ามิง อ่าร่างโซเผ่ามิงนะครับ อันนี้ผมการันตีแปดสิบเจ็ด เงี้ยก็ออกผมมีอยู่ร้อยเกือบร้อยห้าสิบอ่ะร้อยสี่สิบสาม อันนี้ขออันนี้อยากการันตีถึงแปดสิบเจ็ดอ่ะ อ่ากระต่ายชอบกินอะไร กระต่ายชอบกินผักบุ้งไม่ใช่ <laughs> กระต่ายชอบกินแครอทก็ต้องชอบกินแครอทสิครับ อืมเอาเอาเอาไม่ใช่หัวไชเท้านะ นี่เป็นหัวมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามือสุดแล้วเนี่ยปึ๊บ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  อ่ะไป อ่าฮะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> หัวเราะ เสือวัน ผมผมยอมข้ามไก่มาสุ่มกระต่ายอ่ะ ซบออกไปที่ไกลๆอ๋อ มาต่อ เป็นสายสีทองนะ ไงก็ สายสีเหลืองเอาแครอทไว้ก่อน อันนี้เอาสวยๆแครอทเซ็กๆอืม กระต่ายชอบกินแครอท กระต่ายกินปลานะเผ่ามิงอ่ะกินแต่ปลา อืมไม่สือวันมาอีกแล้ว
俺はスパスパの実を。
มาล่างเต็มด้วย ครั้งที่ยี่สิบใช่ไหม จะการจะการันตีไหม สีม่วง ฟูฟี่ โอเคมันยังไม่ออกก่อนหรอก สามยี่สิบนาทีสามสิบแล้ว เอาวาด อุ้งถุงมือด้วยกัน ถุงมือแครอน <laughs> ถุงมือสายฟ้า เอ้ยลืมลืมเล็บหรือเปล่ากระต่ายเลยเล็บแมวเลย เออเสือซ่อนเล็บกระต่ายซ่อนเล็บด้วยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้า กระต่ายซ่อนเล็บด้วย <laughs> เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ สีม่วงอีกแล้ว เอาหรอ อือฮึอือฮึ พอ มาสี่สิบ เนี่ยผมเชื่อมั่นในแครอทเหมือนเดิม อืมแครอทเรียวๆมองว่าเป็นแครอทนะอย่ามองเป็นอย่างอื่น กระจุกกระจุกเดียวพอ ผมก็ชอบกินแครอทนะเอาไปผัดอร่อยดี อืม สโมเกอร์เซวัน เฮ้ยสีทอง นะอืม นามิ ไม่ใช่สีทองสีส้มใช่ไหมเนี่ยไอ้สีส้ม อืมสีส้ม สีเขียวสีส้ม อืม เออรู้สึกผมจะไม่ยังยังไม่ไปรับนั่นเลยมีฮก ยกล่างหนึ่งอ่ะ อือฮึ ไปต่อ การันตีอีกสามสิบห้าครั้ง จงเชื่อมั่นในแครอทมันเป็นรูปวงอะไรอยู่ผม รูปสมอ ใช่ไหมแต่ผมอะมองมอง มองเห็น ไม่ผิดนะรูปสมอนะ ตามว่าตามรูปสมอ หรือเปล่า สมอเรือหรือเปล่า อืม ก็มันรูปสมอจริงนะ ว่าตามรูปสมอเลย อืม รูปสมอรูป หางท้ายเรือจำไม่ได้นี่อะไรวะ นี่สมอไม่สมอ รูปหัวหัวหัว หัวคุมเรือไอ้อะไรอ่ะ หัวท้ายเรือ อืม และพวงมาลัย
俺はスパスパの実を。
พวงมาลัยเรือเออเฮ้ย มองมันไม่ได้เป็นสมอวะ อีกทีขออีกทีขอดูดูว่าใช่หรือไม่
俺はスパスパの実を。
หรือมันเป็นแค่ฉากหลังที่เราคิดไปเอง อ่ะ เออฉากหลังคิดเองจริงด้วยเนี่ย อ่าฮะรูปรูปไอ้พวงมาลัย เรือ เมื่อกี้วาดแครอทได้ สีส้มมา ขออีกครั้งอะ ขออีกครั้งขออีกครั้ง อืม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  อืม แครอนต้องกินแครอทลูกใหญ่ๆน้องกระต่ายกระต่ายน้อย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยหกสิบหรือเปล่าเนี่ยลืมไหม ออกไปดูหน่อย ต่อไปจะถึงภาคโอเคกันนะ เออภาคโอเคแล้ว อือฮึ น่าจะมีอุราชินะ เดี๋ยวนะออกก่อนออกไง เหลืออีกสองสามครั้งเลยอีกสามครั้ง อือฮึ ว่าอะไรดีวะ อืม เผ่ามิงตัวแรกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีตัวที่สองออกมาเป็นสิงโตหรือเปล่า ร่างสิงโตชื่ออะไรนะ ที่โดนน้องหรือไม่ใช่โดนน้องโดนลูกของมิกมัมฆ่า อ่า ที่วางระเบิดตัวเองตายอ่ะเออ สุดทู โดด กระโดดไกลสุด ว้าย บ้าบอลเล่ อาสุนวิหก มาซ้ำอีก พวกนี้ใช้การไม่ได้เองบอกตรงของ ซอฟคิง โอเคอีกสองครั้งใช่ไหม สองครั้งเข้าการันตีนะ เฮ้ย ส้มทองแดงเหลือง
私の名は
<laughs> โอ้ยสวยคิง อืมตกใจว่าจะไม่โดนการันตีเชี่ย อ่ารอบนี้ถ้าไม่การันตีคือรอบหน้า รอบนี้ไม่ออกก็รอบหน้าการันตีอะ เอาทางไหนดีทางนี้ไหวเอาเอาแค่ยาวๆหน่อย เอายาวๆก็มาเรียว ในหัวมันในหัวไอ้เซ็กก่อน เซ็กซิกเซ็กเหมือนขนมปังอะ เซ็กซิกเซ็ก อืม อืม มันตัวอะไรมันทาก <laughs> เหมือนทากเลย ไอซ์กา เผ่ามิงออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เป็นหัวหน้าแล้วใช่ไหม อ่าแครอนอะ เฮ้ยอ่าไม่ไม่แตกการันตีไว้รอบนี้ โอ้ยโอ้ยแปลงร่าง เออ นี่ไปล่างไหม โอ้ยัง น่ารักอ่ะกระต่าย โอ้มันมาเป็นชุดล่างนี้เลย โอเคไม่โดนการันตีครับรอบนี้ เอ้ย เออไม่ต้องออกแครอทยิงด้วยเนี่ยแครอทถึงว่าพระจันทร์ อ๋อต่อไปก็แปดสิบเจ็ดเหมือนเดิมใช่ไหมถึงจะการันตี อ๋อนี่มีมีไม่เทส อืม โอเค สี่ร้อยห้าสิบครั้งก็จะได้การ์ดเฉพาะของเขามา อุ้ยสุบเก็บไม่เคยถึงอะ โดนยั่วซะก่อน อะไร อันนี้อย่างในกระเป๋าผมไปเปิดนั่นก่อน ไปแกะอ่า รู้สึกว่าจะเป็น เนี่ย มันให้เลือกตัวตัวทองกับนี่ให้ผมขาดอยู่นิดหน่อย มันใช้ห้าสิบผมมีเท่าไหร่นะจำไม่ได้ มันเป็นตัวแจกหรือเปล่ามีฮกเนี่ยตอนเนี้ย มันตกเหรียญเลยมีฮกอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่แครอน เดี๋ยวค่อยไปอัพโอ้โห อือหือก็เหมือนกันนะ เนี่ยเอ้ยขาดอีกเออขาดอีกที่เอ่อ ยี่สิบห้า ขาดอีกประมาณ ยี่สิบกว่าๆเออ เออขาดอยู่สิบห้ามั้ง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วห้าสิบชิ้น ใช้ อืม ดูแครอนอีกที สายมัดใช่ไหม สมัดสีทองผมขาดอยู่นะตอนนี้ผมมีนี่อยู่ โรบินแต่ผมเล่นไม่มันไงโรบินอ่ะอืม โอเค
ややこしい。
อ่าครับก็เกือบโดนการันตีไปนะก็ ใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมขอเวลาไปปั้นก่อน ครับจบนี้ขอจากลาไปก่อนนะครับไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมจบนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย